หมายที่น้าว่าแจ๋ว พวกผมก็พากันไปแห้วมาแล้วนะครับ เด้อจ้ะ
โอ้ย โอเค อุ้ย ด้ามหัก ด้ามหัก ปลาอยู่นี่ โอ้ย ปลาบ่อยู่ สัตว์ เรียบร้อย เรียบร้อย นั่นนะ <laughs> เรียบร้อย ของจริง เหยื่อตกพร้อม นี่